อ้าวมีตัง มานี่เร็ว อยู่บ้านกับพ่อนะครับวันนี้โอ้โห อยู่บ้านกับพ่อนะครับน้องมีตังนะครับอือหือ ออมลังออมลังนี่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 มาดูนี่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 มาเดินมานี่เดินมานี่ มานี่มานี่เก็บรองเท้าไปเก็บรองเท้าไปไปเก็บรองเท้าไป เอารองเท้ามาเก็บไป ไปรองเท้ามาเก็บไปเร็ว เก็บเก็บอ่าเก็บอ่ารองเท้าด้วย รองเท้าอยู่ไหน รองเท้าอยู่ข้างล่าง นั่นถุงเท้าลูกรองเท้าล่ะเก็บรองเท้าด้วย ไปเก็บรองเท้านี่เก็บ เก็บมาสิเก็บมา เก็บมา เอามาวางไว้อ่าวางไว้ข้างบนอ่าวางไว้อ่าวางไว้อ่าเก่งจังเลยโอ้โห วางให้ดีอ้าวตัวไม่ถึงนะครับเอื้อมไม่ถึง โอเค วางอีกอันหนึ่งวางอีกอันหนึ่งวางวางให้ดีวางให้ดี โอเคเก่งจังเลยโอเคเท้า เดินมานี่เดินมานี่เอาไม่ไม่ไปไม่ไปวางไว้วางไว้ก่อนร้อนเดี๋ยวตอนเย็นๆค่อยไปลูกเย็นๆค่อยไปลูกมันร้อนลูก ร้อนเย็นๆค่อยไปลูก วางไว้ ไม่ใส่ไม่ใส่ไปเข้าบ้านเร็วเดี๋ยวเย็นๆค่อยไปมันร้อน เก็บไว้มันร้อนลูก เย็นๆนะครับเย็นๆค่อยไปนะครับเย็นๆค่อยไป นะครับ ไม่ไปนะพ่อไม่ไปนะลูกนะ พ่อไม่ไปทอดเลย ทอดพ่อไม่ไปมันร้อนแดด ทอดเดี๋ยวนี้อ่ะอ่ะ ไม้เรียวนะลูกนะ ไม่ได้นะลูกไม่ไป มันร้อนแดดอ้าวอ้าว อ้าว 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 มีตัง ทำอะไรลูกหึ อย่าไปเล่นน้ำมันสกปรกโอ้โหไปย้ำทำไม ทำไมหนูดื้ออย่างเงี้ยลูกหึ แม่มาแล้วอ่ะซีนมาแล้วอ่ะซีนซีน ไม่ต้องเปิดเลยนะประตูอะ ซีน ซีนมาหามีตังค์เลยซีน ซีนรออยู่นี่ละซีน อ้าวมีตังค์ซีนรออยู่แล้วอ่ะขึ้นมาเลย
นี่ก็ พี่
ขึ้นมา ทำไมดื้อลูกหึขึ้นมา เอาพ่อไปแล้วนะ มีตังค์พ่อไปแล้วนะครับ